เราทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้รู้ความเป็นจริงว่าพระพุทธองค์นั้นเป็นบุคคลที่มีแต่สาระไม่ได้เห็นประโยชน์ในเรื่องใดๆทั้งสิ้นและในที่สุดก็จะไม่มีการที่จะกักขังใครไว้ในฐานะที่จะต้องเป็นบริวารในฐานะที่จะต้องมาคอยรับใช้ในฐานะที่จะต้องมาสรรเสริญที่จะให้มีอำนาจพระพุทธองค์นั้นต้องการให้มนุษย์ทุกคนนั้นเมื่อเข้าถึงธรรมแล้วให้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนและในที่สุดการพึ่งแห่งตนไม่ใช่พึ่งเพื่อที่จะมากลับมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายตนเป็นที่พึ่งแห่งตนที่จะนำตนนั้นออกจากวัฏสงสารไม่ต้องกลับมาทุกข์ยากลำบากทรมานเราทั้งหลายได้เป็นผู้มีบุญญาธิการได้มาเกิดในยุคที่มีพระธรรมคำสั่งสอนมีโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่จะบำเพ็ญเพียรหลายคนนั้นได้อยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าเป็นประโยชน์สูงสุดในชีวิตแต่ประโยชน์สูงสุดในชีวิตนั้นก็ถือว่ามีคุณค่าเพียงเล็กน้อยต่างคนก็ต่างทยอยที่จะแยกย้ายไม่เห็นความสำคัญว่าหากเราตั้งใจทำจริงๆหากเราตั้งใจที่จะบำเพ็ญเพียรจริงๆอยู่ในบรรยากาศอยู่ในสังคมของการประพฤติปฏิบัติเราก็จะปิดประตูอบายภูมิเราก็จะกลายเป็นคนไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่มามัวเมาที่จะมาหลอกหลอนเราเราจะมุ่งอยู่กับการสร้างคุณงามความดีอยู่ในสังคมแห่งการบำเพ็ญเพียรสังคมแห่งการสร้างบารมีสร้างในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้ตนเองและสัตว์โลกและในที่สุดเราก็จะกลายเป็นบุคคลที่ไม่ต้องทุกข์ยากลำบากทรมานและจะต้องเดือดร้อนในยามที่เราต้องจากโลกนี้ไปหลายคนเมื่อได้พบของอันประเสริฐได้อยู่กับสถานการณ์สถานที่และวิธีการอันดีเยี่ยมอันเป็นของยิ่งใหญ่เป็นของที่หาได้ยากแต่ก็พากันที่จะละเลยพากันที่จะไม่เห็นคุณค่าพากันที่จะปฏิเสธเบื่อหน่ายในที่สุดก็จะเป็นเรื่องของการตกเข้าอยู่ใต้อำนาจแห่งกองกิเลสมารก็จะดึงก็จะฉุดกระชากก็จะเป็นผู้ทำให้อยู่ในวงจรแห่งการที่จะต้องมัวเมาจะต้องเป็นผู้โกรธเป็นผู้โกรธเป็นผู้หลงเป็นผู้ใช้ชีวิตอยู่ในฐานะของคนขาดสติจะกลายเป็นผู้ที่ต้องเดือดร้อนไม่จบไม่สิ้นเป็นประโยชน์อันเล็กน้อยมากหากว่าเมื่อเทียบแล้ว กับการบำเพ็ญเพียรซึ่งการบำเพ็ญเพียรนั้นเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่เป็นของที่หาได้ยากเมื่อตายไปแล้วเหมือนดวงวิญญาณทั้งหลายที่เราได้เคยสัมผัสที่เราได้เคยเรียนรู้ไม่มีโอกาสได้ทำบุญทำกุศลไม่มีโอกาสได้ทำความสงบไม่มีโอกาสได้พิจารณาธรรมไม่มีโอกาสที่จะบำเพ็ญเพียรเพื่อให้เกิดเป็นพลังบุญพลังสติพลังปัญญาพลังแห่งสมาธิเขาจึงเป็นวิญญาณที่คอยความช่วยเหลือรอแต่ความเมตตาแม้แบ่งส่วนบุญเพียงเล็กน้อยก็มีความหมายมีประโยชน์ทั้งๆที่ในยามที่มีชีวิตอยู่หากตั้งใจประพฤติปฏิบัติก็จะได้เป็นผู้มีบุญญาธิการมากมายเป็นผู้มีอำนาจ อันศักดิ์สิทธิ์ก็คืออำนาจแห่งพระธรรม จะกลายเป็นผู้คนทั้งหลายทั้งปวงพากันเคารพศรัทธา และในที่สุดก็จะพาตนออกจากความพ้นทุกข์ นี่คือสิ่งที่เมื่อมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงมีโอกาสอยู่บนโลกใบนี้ กลับปล่อยปละละเลยไม่เห็นความสำคัญ หัน หัวหันหน้ากลับไปใช้ชีวิตเหมือนกับบรรดาปุถุชนทั้งหลายทั้งปวง ซึ่งก็เหมือนกับน้ำที่จะพาทุกสิ่งทุกอย่างลงมาสู่ที่ต่ำ เราหากไม่เป็นผู้มีสติไม่มีผู้ปัญญา ตัดช่วงตัดตอนไม่สนใจไม่ใส่ใจต่อการบำเพ็ญเพียร ในที่สุดเราก็จะไหลไปตามกระแสน้ำ กระแสน้ำก็จะมีแต่ไหลลงต่ำไม่มีไหลสูงขึ้น จึงเป็นเรื่องน่าเสียดาย หลายคนควรจะพ้นทุกข์ หลายคนควรที่จะออกจากความยากลำบากปิดประตูอบายภูมิ แต่ก็ยังต้องกลับไปใช้ชีวิตเหมือนดังเดิม ไปขวนขวายหาความสุขทางโลก ซึ่งเป็นความสุขจอมปลอม ในที่สุดความสุขนั้นก็จะอันตรธานหายไป เวลาที่เสียไปก็กลับเป็นการสะสม อำนาจแห่งกองกิเลสและปัญญาทั้งหลายก็มืดบอดลง จิตใจที่เคยเข้มแข็งก็กลายเป็นจิตใจที่อ่อนแอ จึงกล้าที่จะทำผิดทำบาปมัวเมาขาดสติหลงไหลไปตามกระแสกามคุณทั้งหลายทั้งปวง ในที่สุดก็จะถูกครอบงำด้วยนิวรณ์ทั้งห้า ไม่มีวันที่จะตั้งจิตตั้งใจบำเพ็ญเพียร ไม่มีวันที่จะขยันหมั่นเพียร ไม่มีวันที่จะมีความวิริยะอุตสาหะ เป็นผู้ที่ขาดปัญญา ก็จึงเป็นเหมือนวัฏจักรเดิมๆที่ผ่านมาก็จะกลับไปเหมือนเดิม